สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ ให้อาหารไก่อีกแล้วนะคะ ไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่เลย อ๋อ มาเห็นใบพลู นึกออก ว่าฝันเห็นใบพลูนะคะ นี่นะคะ ให้อาหารไก่นะคะ ไก่ไม่ได้ให้อาหารตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ลืมให้อาหารไก่เมื่อวานนี้ โอ้ ไก่เขาเข้ามากินด้วยอีกแล้ว ถึงว่าที่ถึงหมดอีกแล้ว ไก่เขาเข้ามากินด้วยอีกแล้ว ก็ยังเหลืออยู่ แต่ก็เหลือไม่มาก โอ้ย ไก่เขาเข้ามากินด้วยเลย ไม่ต้องให้เยอะ ไก่เขาเข้ามากินด้วย เดี๋ยวมันจะ โอ้โห ไม่ได้ เปลืองแล้วเรา น้ำก็เหลือเยอะอยู่ ไหนไข่ได้กี่ฟอง อ๋อ ได้สองฟอง โอ้ วันนี้ได้สองฟองนะคะ อ๋อ เพิ่งไข่อุ่นๆอยู่เลย ลูกนี้เพิ่งไข่อุ่นๆอยู่เลย เมื่อวานนี้หนึ่งฟอง วันนี้หนึ่งฟอง เพิ่งออกไข่ นี่ยังอุ่นๆอยู่เลย อ๋อ ไข่แต่เช้าจังเนาะ นี่นะคะ ถ้าเราให้อาหารเขาได้กินไม่ขาดนะคะ เขาก็ไข่ทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไก่พันธุ์ไข่ค่ะ ไม่ต้องกลัว เขาจะอะไรล่ะ มดลูกเขาเป็นไรหรอก เพราะว่าเขาเป็นไก่พันธุ์ไข่นะคะ เดี๋ยวเอาไข่ไว้ก่อน โอ้ เดี๋ยวไข่จะตกแล้วนี่ อ้าว เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ ปิดก่อน เดี๋ยวจะออกมา เดี๋ยวไก่เขาเข้าไปกินด้วยอีกหรอก โอ้โห ไอ้ไก่เขาก็เข้าไปกิน ไก่พื้นบ้าน เข้าไปกิน นี่แหละยาก ปิดก่อนค่ะ ปิดคอกไก่ก่อนค่ะ ให้อาหารไก่แล้วก็จะนึ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวติดไฟก่อน โอ้ย แก๊สหมดค่ะ แก๊สเสีย ไม่ใช่หมด แก๊สเสีย ต้องได้มาดังไฟนะคะ แก๊สเสียค่ะ ยังไม่นึ่งข้าวนะคะ ใส่บาตรก็ใส่ซื้ออาหารใส่นะคะ ข้าวไม่ได้ใส่ เพราะว่าลงมาสายนะคะ นึ่งข้าวไม่ทัน ก็ซื้อเป็นกับข้าวใส่นะคะ วันนี้ซื้อขนมจีนใส่นะคะ เมื่อวานนี้ซื้อลาบหมู ใส่บาตรพระบนภูเขา ใส่บาตรพระบนภูเขาหลวงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไข่สองฟองนะคะ แต่ละวันจะได้ไข่ฟองเดียว วันนี้ได้สองฟอง โอ้ เรามาส่องหาตัวดีก่อน มาส่องหาตัวดีก่อน ตัวดีเราก่อน วันนี้เป็นวันที่มีโชคนะคะ เป็นวันที่มีโชค โชคจริงๆนะคะวันนี้ เพราะว่าจะได้ขายยางนะคะ เก็บยางเมื่อวานนี้ วันนี้ไปขายยางนะคะ ก็จะรับโชคจริงๆนั่นแหละค่ะ มาดูนะคะ มาดูว่าใครเห็นตัวไหน มาหาส่อง ใครเห็นตัวไหนนะ ส่องดูนะคะ ใครเห็นตัวไหนจะให้โชค ใบไหนเนาะจะให้โชค ใบนี้เหมือน 8 นี่เหมือน 5 เนาะ ใบนี้กูดจัง ใบไหนเนาะจะให้โชคเนาะ วันนี้จะได้โชค จะมีโชคนะคะ หาก่อน หาก่อน หาโชคอยู่ หาโชค ครั้งก่อนนั้นเห็นชัดเลย หาดูค่ะวันนี้ วันไหนนี่ หาดูโชคก่อนนะคะ ต้นแย่ๆจะไม่เหมือนกันนะคะ บางต้นก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ออกสีเหลือง ตัวนี้มันออกไปแล้วนี่ 38 เอ๊ะ ทำไมถึงเป็น 0 เนาะ 80 ป่ะ โอ้ 58 เอ๊ะ 58 นี่เนาะ เนาะ เหมือน 58 จังเลย 58 หรือว่า 52 วะ 58 หรือว่า 52 หรือว่า 53 ก็ไม่ ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ ส่องหาก่อนนะคะ ส่องหาตัวดีก่อนนะคะ กรีดยางทั้งปีไม่ กรีดยางทั้งปีสู้ตัวดีหนึ่งตัวไม่ได้นะ ได้ตัวดีหนึ่งตัวสุดยอดเลยนะคะ ถึงจะกรีดยางทั้งปีก็สู้ตัวดีไม่ได้นะคะ ตัวดีสักหนึ่งตัวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ย่าว่า 52 53 58 มั้งนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ